กราบสบายดีพบกับข่อย Mind X Channel อีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ข่อยมีเมนูเด็ดของอันมาเอ่อกินนำกันอีกแล้วเนาะ มาเบิ่งนำกันเมนูเด็ดวันนี้ก็คือ นี่ นี่เห็นบ่เห็นบ่เจ้าฮู้บ่ว่าแม่นหยังนี่ นี่ มันคือตำหมากต้องเนาะ โคตรแซ่บเลยแหละ ข่อยความข่อยมักตำเนาะ มักตำมันมีตำหมากต้องใส่เอ่อมะเขือเนาะใส่มะเขือข่อยข่อยบ่มักขะแยงนี่ข่อยบ่ได้ใส่ขะแยงแต่ว่าปูนี่ข่อยหาหาบ่ได้เนาะบ่ได้มาใส่นี่แต่ว่าข่อยมากับมีผักเนาะผักกาดกรอบผักกาดนี่ก็ไปซื้อเอาอยู่ตลาดมาหมากตองนี่ก็คือกัน ไปเอาอยู่ตลาดมาเนาะนี่ มากินนำกันเลยน้ำลายแตกเลยนี่เอ๊ะเห็นอยู่บ่กล่องมาอืมมาทางนี้จึงบ่เห็นเห็นอืมมาเอามาตักใส่สสลัดกรอบเลยนะอืมจังสิต้องตักเต็มเต็มมันจังแซ่บแต่แก่นมันข่อยบ่ได้ออกนะตำเมื่อกี้แต่เวลาเรากินมันเราจึงเอาออกนี่บ่แซ่บๆเลยอืมครับนัวอีกเนาะกินส้มยามใดแล้วเหงื่อแตกซะความแซ่บความเผ็ดอืมมามื้อหน้าถ้าหากระปูได้แล้วสิเอามาตำอีกอืมจั่งซี้อืมความแซ่บบ่ให้ว่า อืม เดี๋ยวเอาไปเอา หาหาจานมาใส่อัน แก่นมันก่อนเนาะ แก่นมัน มันผู้ใดเคยอืมกลืนลงไปเนาะข้อยก็เคยกลืนอยู่แก่นน้อยข้อยกลืนได้ เดี๋ยวข้อยสิมากลืนหมากแก่นหมากตองให้เบิ่ง มาเบิ่งเลย เดี๋ยวข้อยสิมากลืนแก่นหมากตองให้เบิ่ง เลือกเอาแก่นน้อยก่อน <laughs> อืม แซ่บเนาะ เลือกเอาแก่นมันหน่อยกัน นี่นี่ เจ้าเห็นบ่ ตัวนี้จะมีแก่นมันพร้อม เห็นบ่กล้องโฟกัสบ่ อืมนี่ อืม นี่นี่นี่ลงไปขึ้นละ อืม ความมันแก่นใหญ่นะเวลากลืนลงไปมันจะลงไปช้าๆนี่ มีความรู้สึกว่ามันเคลื่อนที่ลงไปนี่ ลงลำไส้ไปหากระเพาะเนาะ แซ่บ เสียดายเนาะบ่มีกระปู เดี๋ยวเทื่อหน้าบ่แน่ เดี๋ยวสิมาตำให้เบิ่ง สิใส่กระปูคักๆกระปูดอง อืมอ่ะ นี่ จั่งซี้ต้องกินจั่งซี้นี่ไกลๆเลยมา อืมหอมแซ่บ ช่วงนี้จะเป็นฤดูหมักตองเนาะ หลายถ้าว่าขายเป็นโลก็บ่ค่อยบ่ค่อยแพงปานใดดอกช่วงนี้ เนี่ยประมาณ ห้าพัน กีบนะ อืม โอ้มีแกนมีแกน เวลาพันผักเราบ่ใส่แกนเนาะ เอ้ยจั่งซี้ อืม อืมผมแบบบกหยาไม่หอด เหงื่อจนออก ขอมะเขือเพิ่ม อ่ะ ผู้ใดอยากกินนำมาเลยมามากินนำกันนี่ หมักตองมีมะเขือพร้อม นะมามา จังซี่กินจังซี่จังแซ่บ อืมเสียดายผัก ผัก <coughs> ผักสลัดกรอบนี่ก็ ค่อยซื้อมา บ่แน่ใจกิโลเท่าใดกิโลประมาณสาวพันนี่บ่ โดยประมาณเนาะบางทีไปช่วงมันมีหลายก็จะซื้อลงหน่อยประมาณสิบแปดพันเนาะ แต่ข้อยซื้อมาล่าสุดนี่คือมันสาวพัน กินกับหยังก็อร่อยก็แซ่บเนาะ แกนมันเฮา เฮาบ่ใส่เนาะ ไม่ใส่ ไป อืม <coughs> ความแซ่บบ่ให้ว่าเบิ่งแต่ปากของข้อย เผ็ดเนาะ ปากแดงหมดแล้ว นะโอ้นี่ พันไปเลย พันทางแกนเนาะ มันจะมีแกนนะเนาะ พันไป อืม แก่นของมันหั้นน่ะ เอ่อ อยู่ทางไหนมันมีรุ่นแบบน้อยๆน้อยๆเลยหั้นน่ะ น้อยๆแหลบๆหั้นน่ะ รุ่นนั้นน่ะบ่บ่ควรกลืนถึงว่ามันสิน้อยนะย้านมันไปขวางอยู่ในคอในคอเนาะ หรือหน่วยใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะ บ่เป็นหยัง น้อยๆหลายมันจะไปเฮ็ดให้ไปขวางอยู่เทิงคอขวางอยู่หลอดลมหายใจบ่ได้เนาะ งั้น เลือกบ่ต้องกลืนเลยก็ดี มีความเสี่ยง ความแซ่บ แซ่บทั้งนัว อืม อืม กินจั่งซี้ อืม บ่ต้องเอาแล้วบ่วงบ่ต้องใช้แล้วมันมือน่ะ อืม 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 มันจะแซ่บเนาะ เดี๋ยวข้อยสิกลืนแกนมาให้เบิ่งนี่แกน เอาเบิ่งไกลๆเลย นี่แกน อืม เวลากลืนไปจะมีความรู้สึกว่าลงไป ต้องกินน้ำลงไปอีกเนาะเพื่อเพื่อให้มันดันลงไวๆนะ ลงไป แซ่บหลายแซ่บหลาย ผักก็หมดละตำหมักตองก็จนสิหมดละ อืม อืม ถ้าหากผู้ใดอยาก กินนะลองไปหาซื้อหมากตองตามตลาดอยู่ตามแคมทางที่เจ้าเห็น ช่วงนี้จะมีหมากตองหลายเนาะ ราคาก็บ่ได้แพงปานใดดอก เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย.